จุ้ยอ๋อหมายถึงเคสอันนั้นเหรอคะ ไม่ได้ไม่ได้ดูรายละเอียดของเคสเลยเพราะว่าช่วงนั้นน่าจะ ที่บ้านน่าจะมีมีญาติผู้ใหญ่ป่วยเยอะสองท่าน นะคะก็ก็เลยไม่ได้ติดตามข่าวแต่ว่าเลื่อนดูคร่าวๆรู้สึกว่า เอ่อ ยังยังไม่ได้อ่านรายละเอียดลึกว่าเป็นไปเป็นมาอย่างไงแต่ว่านึกถึงเคสที่ตัวเองเคยเจอเนาะเพราะว่าตัวเองทำงานในโรงเรียนก็ก็มีเคสประมาณนี้ ที่เอ่อซึ่งตอนนี้ก็ยังมีนะเคสแบบเคสจะมีทุกปี คือลูกของอ่าอันนี้ไม่ได้มาวิจารณ์ผู้ปกครองนะคะแต่ว่าอยากเล่าให้ฟังในมุมมองของคนทำงานเนาะ ก็อ่าประมาณว่าลูกของของของผู้ปกครองเนี่ยนักเรียนเนี่ยลูกนักเรียนเนี่ย มีผลการเรียนที่มีปัญหาแล้วก็โรงเรียนไม่สามารถที่จะอนุมัติจบได้อันนี้เคสที่ที่เราเคยเจอเนาะที่ครูวรรณเคยเจอ แล้วทีเนี้ยเขาไปสมัครเรียนที่อื่น อ่าแล้วก็เหมือนกับว่ามอบตัวแล้วก็ชำระเงินที่อื่นเรียบร้อยแล้ว พอจะ ไป เอ่อเข้าไปเรียนมันก็จะต้องมีวุฒิตัวจริง แล้วก็เหมือนกับว่ามาเร่งโรงเรียนในห้วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อให้ลูกของตัวเองเนี่ยได้วุฒิเพื่อให้มันไปทันมอบตัว และเมื่อไปไม่ทันมอบตัวก็จะโยนความผิดให้กับโรงเรียน อันนี้เคยเจอเจอทุกปีนะคะปีนี้ก็เจอ นะคะเคสลักษณะแบบนี้ก็เจอ อ่า คืออยากสะท้อนถ้าถ้ามีผู้ปกครองที่ที่ฟังอยู่เนาะก็อยากสะท้อนว่าจริงๆในเรื่องของการวัดผลแล้วก็ ประเมินผลการเรียนนะคะคือจุดมุ่งหมายของการวัดผลและก็ประเมินผลการเรียนเนี่ยมันมันจะมีพื้นฐานอยู่สองอย่าง ในเรื่องของการวัดผลและก็ประเมินผลผู้เรียนเนี่ยจุดมุ่งหมายแรกก็คือ เขาวัดผลประเมินผลเพื่อเขาพัฒนาเพื่อจะพัฒนาผู้เรียน นะคะ ประการที่สองก็คือเขาวัดผลและก็ประเมินผล เพื่อตัดสินผลการเรียนของนักเรียน และนักเรียนเนี่ยจะไปต่อได้นักเรียนจะต้องมีผลการเรียนที่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ต้องทำให้มันผ่านแล้วมันจะมีห้วงของการจบว่าจบรอบแรกช่วงวันที่เท่านี้จบรอบสองช่วงวันที่เท่านี้ ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ต้องก็ต้องเข้าใจ แล้วก็ถ้า ในเรื่องของเกณฑ์การวัดประเมินผลมันก็ชัดเจนเนาะมันก็จะมีห้วงจริงๆถ้าเด็กเขาไม่ผ่านนะคะเช่นถ้าเขาติดมศมศเนี่ยหมายถึงว่าผู้เรียนเนี่ยไม่ไม่มีสิทธิ์เข้ารับการวัดผลประเมินผลปลายภาคเรียนเนื่องจากว่ามีเวลาเรียนไม่ถึงร้อยละแปดสิบ ของเวลาเรียนในรายวิชานั้นๆนะคะหรือว่าติดรอรอนี่ก็คือมันมันยังรอตัดสินผลการเรียนคือมันยังตัดสินผลการเรียนไม่ได้เนาะ มันอาจจะ ไม่ได้วัดผลระหว่างระหว่างภาคหรือว่าปลายภาคหรือว่านักเรียนอาจจะไม่ได้ส่งงานอันนี้คือติดรอ แต่ว่ามันโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะเขาจะมีห้วงระยะเวลาเขาจะประกาศ อ่าว่าใครติดมศบ้างแล้วก็จะมีห้วงเวลาให้เด็กๆเนี่ย มาแก้มาดำเนินการแก้หากเด็กยังมีผลการเรียนเมื่อถูกตัดสินผลการเรียนเมื่อแบบว่าเพื่อนอนุมัติจบไปแล้วตัวเองยังไม่จบแล้วมันขึ้นมามศ ก็สันนิษฐานได้เลยว่าในห้วงระยะเวลาที่โรงเรียนเปิดให้นักเรียนเข้าไปแก้เนี่ยนักเรียนไม่ได้เข้าไปแก้ ค่ะ อันนี้ก็อยากให้ผู้ปกครองเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคุณครูก็ก็น่าเห็นใจนะคะเพราะว่าเขาเขามีกฎมีเกณฑ์คุณครูที่ทำงานวัดผลหรือคุณครูที่สอนไปแต่ละรายวิชา อ่าก็ไม่มีใครใจใจร้ายกับเด็ก